กราบสวัสดีครับ Commix Store อีกแล้วนะครับ สลับกันไปนะครับ ระหว่างน้องไอซ์กับน้องปั้นนะครับ ไม่ปั้นก็ไอซ์ไม่ไอซ์ก็ปั้นนะครับ ไอซ์ก็จะเป็น feel แบบดีดๆน้องปั้นก็จะเป็น feel แบบนิ่งๆ ก็มีทั้งดีดทั้งนิ่งก็เลือกดูเอาแล้วกัน ฝากน้องไว้ด้วยนะครับ ให้กำลังใจน้องด้วย คนเพิ่งออกคลิปแค่ไม่กี่คลิป กับคนที่ทำคลิปมาแล้วหลักสิบกว่าปี มันคนละ feel อยู่แล้วแหละนะอ่ะดูที่เนื้อหาสาระ Guideline อีกหนึ่งเครื่องครับห้าหมื่นหกพันเป็นเคส size micro แนวยาวๆ ตัวนี้คือ Deep Cool นะครับ Deep Cool ซี เอช สองหกศูนย์ Black แต่เราบอกก่อนนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าเขามี เอส เอส ดี อยู่แล้ว เขาจะเอาไปใส่เอง เขาจะเอาไปลง Windows เองนะครับ CPU เป็น AMD RYZEN ห้า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ หรือว่า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ Mainboard ASRock บี แปดห้าศูนย์ เอ็ม Pro ขีด A WiFi ไม่ต้องห่วงครับ ซีรีส์ Pro ของ ASRock นี่คือ เงียบเงียบดำดำทำมึนทำมึนแต่จริง ๆ มันมีไอ้นี่นะ Heat Sink ชุด วี อาร์ เอ็ม ชุดภาคจ่ายไฟเมนบอร์ดนะนะครับ ชุดภาคจ่ายไฟ CPU นั่นแหละ sink ลม ยอดฮิต ตัวจบตัวตึง แต่เหมือนจะมีคู่แข่งมาแล้วนะครับอ่าแต่ตัวนี้คือ Arctic Freezer สามสิบหก เหมือนเดิม Freezer สามสิบหก วันนี้ราคาอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ไม่ขึ้นไม่ลง ถ้า Heat Sink ลมแม่งขึ้นตามแรมไปนี่กูจะด่าให้ ไอ้บ้าเอ้ย เอส เอส ดี ขึ้นตาม การ์ดจอขึ้นตาม แรมก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด คลิปนี้น่าจะ on ได้ช่วงปลายปลายธันวานะครับ เดี๋ยวเจอหลังปีใหม่ไป แรมขึ้นอีก การ์ดจอนี่ขึ้นแล้ว เอส เอส ดี ทยอยขึ้นทีละนิดนะครับ เอส เอส ดี ไม่ต้องห่วงแม่งไม่ขึ้นเยอะหรอก แรมโอ้แรมชุดนี้อ่ะ KLEVV BOLT V ครับ สิบหกกิกคูณสองนะ สามสิบสองกิก bus หกพัน ราคาณวันนี้นะครับ กลางเดือนธันวาปีหกแปด เก้าพันห้าร้อย ครับ ผมขายเท่าที่ผมไหวแหละครับ ทุนมันแพงหมดแล้วครับ มันเป็นมันเป็น wave สาม wave สี่หลังจากที่มันขึ้นมาแล้ว มันมันไปไกลแล้วแล้วมันฉุดไม่ได้แล้วนะฮะการ์ดจอครับ MSI RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ สิบสองกิก Vanguard SoC Vanguard มันจะมีไฟช่วงโลโก้นะครับโลโก้ MSI โลโก้มังกรการ์ดตัวนี้ราคา สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นหกพัน อ่ะ พัดลมมีเติมไหมอ่ะเครื่องนี้พัดลมหนึ่ง สอง พัดลมข้างหน้าเดี๋ยวลูกค้าไปใส่เอง ซี เอช สองหกศูนย์ จะมีพื้นที่ให้ใส่พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดูดเข้าตรงนี้ได้ สอง ตัวนะครับ ส่วนพัดลมเนี่ยเราเติมเข้าไปทั้งหมด สอง ตัวนะครับ Arctic พี สิบสอง Pro พี เอส ที ตัวละ สามร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ดูดออกนะครับ เอาลมร้อนช่วงนี้ดูดขึ้นไป ตัวหลังดูดออกปกติ ส่วน power supply ANTEC GSK แปดห้าศูนย์ V ทู แปดสิบ Plus Gold Power ลูกนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย ได้อะไรบ้าง คุณได้ feeling เรียบๆดำๆนะครับ ฮะ ประกัน สิบ ปี เป็นสายถักด้วย เอาขอเปิดฝาหลังให้ดูหน่อย โอ้ยฝาหลังไม่เปิดยากอีก ไม่ต้องดูหรอก <laughs> เปิดยากก็ไม่ต้องดูแม่งนะ หกไม่ใช่หกหมื่น ห้าหมื่นหก ไม่รวม เอส เอส ดี ถ้ารวม เอส เอส ดี อีกประมาณสัก สี่พัน หนึ่งเทนะ ก็น่าจะเป็น หกหมื่น พอดี ตีกลมๆไปเครื่องนี้ Spec หกหมื่น นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ มันเป็นหนักที่ไหนรู้ไหม หนักที่แรม ถ้าแรมมันเป็นราคาปกติเนี่ยจาก เก้าพันห้าร้อย วันนี้ มันก็จะเหลือแค่ สี่พันหนึ่งร้อย มันแพงกว่าเมื่อก่อนประมาณสัก ห้าพัน นิดๆเลยนะ ครึ่งหมื่นนะครับพี่น้องครับ คนที่ประกอบเครื่องณปัจจุบันนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วครับ นะครับซึ่ง ก็จะเหลือกลุ่มคนประมาณหนึ่งที่เขาจำเป็น ยังไงก็ต้องใช้ยังไงก็ต้องซื้อนะครับส่วนใครรอได้รอไปใครรอไม่ไหวยังไงต้องใช้ยังไงต้องซื้อจัดไปครับตามหน้างานครับ Commix รับจบทุกระบบครับสวัสดีครับ